สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ อ่า คือมันไม่มีอะไรแล้วครับ Fortnite ช่วงนี้นะครับ ผมก็แค่อยากจะเข้ามานั่งคุยเล่นระบายอารมณ์เล่นนะ ไม่มีอะไรครับ <laughs> มันมาเหมือนแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะฮะ คือบางทีเราไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกครับ แต่ว่าอยากมานั่งเปิดประเด็นนั่งพูดคุย พูดคุยแลกเปลี่ยน หรืออะไรก็ตามที่จะมีคนโต้ตอบกับผมนะ แต่มันไม่มีหรอกครับ ส่วนใหญ่ผมก็นั่งพูดอยู่คนเดียวแล้วก็ระบายอารมณ์ฝั่งผมคนเดียวอะนะ ใครจะมานั่งดูกูใช่ไหม คือผมก็หวังว่า <laughs> มันจะ คือไม่รู้ดิ ถ้าจะให้นั่งทำคลิป Fortnite ตอนนี้มันไม่มีประเด็นอะไรต้องทำครับ นอกจากเก็บ Challenge พวกนี้ไปครับ แล้วก็มี Quick Challenge อยู่ อ่ะเดี๋ยวมานั่งดูข่าวไปทีละนิดแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวดู Quick Challenge Consume อ่ะโอเค ข่าวสารไม่มีอะไรก็ยังลด V-Buck อ่า Splatella Splatella เข้ามานะครับใน Item Shop Batman กลับมาขายครับ Gotham Gotham City's Finest แล้วก็ Hulk Hulk Smasher Pickaxe <laughs> ไม่ต้องออกเสียงแบบนั้นด้วยครับอ่า เขาบอกว่า Play Marvel Avenger and Complete T-Harm Challenge to Unlock ซึ่งหมายความว่านะครับ อันนี้ผมเข้าใจแล้ว มันหมายความว่าต้องสำหรับผู้เล่นที่ pre-order เกม Marvel Avenger ครับ บนบนไหนก็ตามบนคอนโซลไหน แล้วคุณไปลิงก์กับ Face เอ่อลิงก์กับ Epic Epic เว็บไซต์ของเขาอะเว็บ Epic นะครับ ต้องเอา ไอ ดี Square Enix ไปเชื่อมหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ ผมจะไม่อ่านข่าวแล้วก็คือกูไม่ได้ pre นะครับ กูไม่ได้ pre-order ก็ไม่เอาครับ มันก็เอาไม่ได้ คือมันเป็นของขอบคุณสัมมนาคุณตอบแทนสำหรับผู้ที่ pre-order เกม Marvel Avenger นะครับ แล้วก็เขาก็จะได้ของของแถมของฟรีใน Fortnite ไปด้วย เพียงแต่คุณจะต้องไปทำ Harm Challenge ที่อยู่ในเกม Marvel Avengers นะครับ แม่งมี สอง S เลยเว้ย ทั้ง Marvel ทั้ง Avengers ก็มี S นะครับ อยู่ใน Harm Challenge นะครับ กูต้องออกเสียง S ทุกครั้งเพื่อให้เป็นนิสัยนะครับ ให้มันเป็นกิจวัตรไป Unlock the Hulk Smashers Pickaxe and Bonus Hulk Buster Finish the Open Beta before August สิบหก ก่อนสิงหาคม สิบหก นะครับ ก็วันนี้แหละ แต่ทีนี้ตอนแรกกูก็งง ไอ้เชี่ย แล้ว challenge ไหนไม่เห็นอยู่ใน Fortnite เลย ไม่ใช่เกม Fortnite นะครับ เกม Marvel's Avengers นะครับ ต้องมีเกมโน้น แล้วคุณไปเล่นโน่น Open Beta ฝั่งโน้นนู่น คุณถึงจะได้ของที่นี่นะครับ โอเค ในเมื่อมันไม่ใช่ปัญหาของผม ผมก็จะข้ามไปนะฮะ ทีนี้ผมก็จะไปเอ่อ นั่งลุย challenge ของผมต่อไปนะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่า จะทำอะไร ยังไม่รู้เลยครับ ไม่ได้วางแผน <laughs> ด้วยทีม Number Land คือมันไม่ค่อยมีอะไรครับ ตอนนี้นะ ก็เรื่อยๆไปเปื่อยๆไป คือหลังจากหมดภารกิจ Overwatch ไปนะครับ มันโล่งอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพอถึงวันพุธ ก็มาละ วันพุธก็ต้องไปลุยต่อ สัปดาห์ที่สามครับ Week ทรี ไปเอา skin ต่อครับ skin คราวนี้เป็น skin ของโอลิซ่าด้วย ผมอยากได้ skin ของโอลิซ่ามากที่สุดเลย ตอนที่ดูตาม นี่นะ เพราะปกติตัวโอลิซ่าผมมันไม่ได้มี skin สวยๆครับ <laughs> มีแต่ใช้แต่ skin default skin คลาสสิกนะครับ โอลิซา หรือคนไทยเรียกโอลิสา ก็โอลิสาถูกต้องแล้วแหละครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ ตัวละครนี้ แต่ผมก็ยังชอบที่จะเรียกโอลิซา เพราะว่าออกเสียงแบบฝรั่งไปเลย มันจะได้เวลาคุยกับฝรั่งเขาจะรู้เรื่องนะครับ หรือว่า <laughs> หรือว่าเวลาเราไปฟัง อ่ะผมส่วนใหญ่ผมเวลาดู YouTube เนี่ย ผมไม่ค่อยดูคนไทยนะครับ ดูของฝรั่งเป็นหลักเลย ซึ่งเวลาดู Overwatch League อะไรเขาก็จะออกเสียงแบบนี้แหละนะครับ ก็ตามตามไป คือออกเสียงตามเขาหมดอะ ไม่มีการมานั่งออกเสียงแบบคนไทยครับ โอลิซา โอริซา เดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่า challenge ให้ทำอะไรนะครับ ไซเกรด consume และตกปลา กูพลาดแล้วครับ ไม่ได้ลงไปเพื่อตกปลา เดี๋ยวผมตั้งใจว่าถ้ามีเวลาว่างๆเนี่ย ก็จะไปนั่งเล่นพาลาดินเยอะสักหน่อยนึงครับ เพราะว่า เนื่องจาก ถ้าขยันเล่นหน่อย Battle Pass มันก็ขยับกระเตื้องครับ เราเข้าไปเล่นแต่ทำ quest อย่างเดียวมันคงจะไม่พอนะ ต้องไปดันช่วยเล่นหน่อย ทีนี้จะรอแต่วันคูณสอง ผมว่าวันคูณสองมันคงน้อยครับ หมายถึงว่าจำนวนวันที่เขาให้คูณสองมันคงจะมีแค่ไม่กี่วันน่ะ มันอาจจะไม่ทันอยู่ดี ถ้าเกิดต่อให้นั่งเล่นคูณสองทั้งวัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไป ถึงเลเวลสักเท่าไหร่กันครับ มันจะได้สักเท่าไหร่กัน ไม่ถึงหรอกสิบเลเวลอ่ะ อย่าไปคาดหวังขนาดนั้นเลย เดี๋ยวผมไปหาที่ตกปลาสักครู่หนึ่งฮะ เอ๊ะ ตรง Slurpy Swamp นี่เมื่อก่อนมันมีที่ตกปลาไม่ใช่เหรอวะ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วเหรอ อืม ยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ ถึงจะเปลี่ยนไปบ้างแต่ก็ยังมีอยู่ เวแล้ว แล้วทำไมกูไม่เก็บ shotgun กระบอกนั้นมาวะ ผมก็กำลังคิดอยู่เลยครับว่า ไม่อยากใช้ shotgun แต่ว่ามันมี challenge ว่ะ Deal damage with shotgun สามร้อย เอาเอา shotgun ได้ไหม Consume Fog Item เราจะไปเจอ Fog Item ได้ที่ไหน Tell me Secret Weapon เราจะไปเจอ Secret Weapon ได้ที่ไหนเจ้านี่มันอาจจะมีมวลเห็ดหรือพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้ครับ เวละมันอาจจะมีมวลเห็ดหรือพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้ ก็เป็นได้ครับ เมื่อก่อนมันเคยมีเห็ดอะตอนนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่วันนี้ผมคงจะ อาจจะยอมเข้าไปเล่นโหมดธรรมดาดูสักนิดนึงครับ คงจะโอ้โหแม่งเอ้ยมึงจะ drop ทีก็ drop drop จังซี่เนาะ <laughs> drop ให้ทองสองอันเลย ผมเติมเลือดเพื่อยืดเวลาหน่อยครับ เผื่อจะวิ่งไปทันอ้านี่ consume ฟอกฟอกฟอกคือกูกูก็คือกล้วยนี่แหละ consume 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 consumption นะ ผ่านแล้วแดกกลวยจนผ่านลอย เหลือ shotgun กับ sidearm นี่ผมจะเข้าไปเล่นโหมดธรรมดาเอา Marauder นะครับเอ่อ Henchman สามคนก็จบละเคลียร์ครับเคลียร์ เข้าไปทำให้มันเคลียร์ไป เฮ้ย เน็ตมีปัญหาในโพรงจมูกอะ เหมือนเน็ตจะตัดครับ แหลกมากเลยอะดูดิ เดี๋ยวผมจะหาที่เงียบๆในการ อัปเกรดอาวุธครับ ผมจะไม่ยืนโง่อัปเกรดอยู่ข้างนอกนี้ ใครจะยิงอะไรก็ยิงกันไป อ๋อเวรเฮ้ยหินไม่พอ ถึงจะอยู่กระอ่ะได้ละ ช็อตกันสามร้อย เฮ้ยเกมจะจบแล้ววะ ทำไมเร็วจัง โคตรแหลกเลยครับ ปัญหาของเซิร์ฟเวอร์หรือเน็ตกูก็ไม่รู้ครับตอนนี้ การเชื่อมต่อแบบ ดูกระตุกกระตุกตลอดเวลา เฮ้ยครบแล้วว่ะ ครบก็ออกเลยครับ จะได้ไปทำ Marauder กับ Henchman ต่อ เกมมันเน่าไปแล้วเมื่อกี้คนฝั่งเรามันเหลือสิบคนเนี่ยฝั่งเขามีสิบเจ็ดคน ขาดครับ เน่า <laughs> เลยไม่อยู่เล่นต่อช่างมันครับผมแค่ทำ challenge แล้วเน็ตมันก็ห่วยด้วยครับไม่รู้อะไรการเชื่อมต่อแบบแดงๆเมื่อกี้ I'm kitty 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 I'm cat ตึกตึก เมื่อก่อนผมจำได้ว่าตอนที่ผมเริ่มเล่น ช่วงปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ มันได้เพลงในล็อบบี้ที่เป็นเพลงคริสต์มาสแล้วผมใช้เพลงนั้นมาตลอดเลยครับ ไม่เคยเปลี่ยน จะ ย้อนไปดูคลิปแรกๆที่ผมเล่น Fortnite ก็ได้ครับ เพลงนั้นแหละ แล้วบางทีพอครบรอบปีนึงผมก็จะเปลี่ยนมาใช้ทีนึงครับ ตอนนี้ก็คิดถึงเพลงนั้นอยู่ก็ว่าจะลองเปลี่ยนดู มันเป็นเพลงคริสต์มาสของปีนั้นแหละครับ เพลงคริสต์มาส Henchman กับ Marauder ผมจะลงที่ Fort Chila เออใช่ผมลืมไปครับ ไปพูดว่าไปเล่น Paladin เอาจริงๆแล้วกูน่าจะไปเล่นอันนั้นก่อนครับ Fall Guys เนื่องจาก ถ้าขยันเล่นหน่อยมันก็จะได้ของรางวัลเขาอะครับ เดี๋ยวผมคงจะแวะไปเล่น Fall Guys ครับ เมื่อวานนี้ก็ตั้งใจว่าจะเล่นในช่วงหลังสามทุ่ม แต่ว่าพอพ้นสามทุ่มไปก็ไปนั่งทำ คลิป ลง YouTube นั่นแหละครับ ที่เห็นอยู่ก็คือ ทำพาลาดินน่ะ ทำอย่างนั้นแหละจนไปถึงตีหนึ่งนะครับ จากสามทุ่มไปถึงตีหนึ่ง ทำคลิปนั้นนะครับ กูไม่เจอ henchman สักตัวเลย กูลงถูกโหมดปะวะ แน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังครับ เราจะได้ยินเสียงผู้เล่นอีกคนหนึ่ง กำลังเคลื่อนไหวไปมา ขออยู่สูงๆเลย ทำไมถึง ไม่ค่อยมี henchman เลยวะ โอ้เชี่ย เฮ้ย ครบแล้ว What? โหอย่างนี้ก็ตายหมดแล้วครับ พวกเฮนแมน อยู่นอกวงแป๊บเดียวก็ตายละ เหมือนเป็นคำสั่งของเกมครับ ที่ฉลามมันแม่งถึกชิบหาย เนี่ย เฮนแมนกี่ตัวก็ตาม ถ้าโดนวงแป๊บเดียวมันก็หายไปเลยครับ มันเป็นคำสั่ง โอเค ในเมื่อมันครบแล้วก็เท่านี้แล้วกันครับ ไม่มีอะไรละ ตึงดึงตึงตึงดึงตึงดึง เดี๋ยวผมไปเล่น Fall Guys ต่อครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นไปได้อีกนานแค่ไหนกับ Fall Guys เพราะว่า เอาจริงๆไปเล่นแล้วก็เบื่อครับ <laughs> มันเหมือนกับว่า ถ้าเล่นเอาสนุกอะมันได้อยู่ครับ มันก็สนุกเพลิดเพลินดี แต่ว่าเล่นแค่ไม่กี่เกมก็เบื่อแล้วครับ ไปละ อ่าโอเคฮะ Hulk Smasher ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเอ่อ Hulk ไม่โชว์รูปนะครับ ไม่โชว์รูปนะครับ ไม่เป็นไรฮะ พอกับกูแล้วแม่งมีปัญหาตลอดนะ แต่ถือว่าได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไร โอเค โอเคครับ ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ pre-order นะ แต่แต่ที่พูดเมื่อเช้านี้นะครับ คืออันนี้ผมอธิบายให้สำหรับคลิป Fortnite นะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นคลิป Fortnite ก่อนหน้านี้คือผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับ นึกว่าสำหรับผู้เล่นที่เป็นคนที่ pre-order เท่านั้นครับ ไม่ไม่คิดว่าพวกสายฟรีก็โหลดมาเล่นได้อะไรแบบนี้ คือไม่ได้เสียเงินสักบาท โหลดเกมมาเล่นครับ เอ่อ Marvel Avengers แล้วก็ Complete three Harm Challenge ซึ่งตอนแรกกูเริ่มต้น โอ้โห Challenge Harm Challenge มันอยู่ตรงไหนวะ กว่าจะเจอครับ ต้องผ่านเนื้อเรื่องที่ยืดยาว ซึ่งไอเราอะความรู้สึกเราคือมันโหลดมาตอนมันใกล้จะหมดวันแล้วครับ มันสายเกินไปแล้วมันรู้ตัวช้าไปครับ เขาจะหมดวันนี้อยู่แล้ววันที่ สิบหก August เนี่ย ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าเพิ่งรู้ตอนที่ตอนบ่ายสามโมงอะอะตอนที่ไปเล่นเอ่อ Fall Guys กับ เพื่อนๆนะครับในใน PlayStation สี่ เนี่ยอ่ะแล้วก็มีคนนึงเขาก็บอกว่าเฮ้ย เอ่อมันโหลดเล่นได้นะ อะไรอย่างงี้ครับ ก็เพิ่งเข้าใจ ก็พอเข้าไปดู อ๋อเออว่ะ มาทดลองได้ครับ แล้วผมก็ไปเล่นเล่นแบบรีบๆเล่นน่ะ รีบๆผ่านครับไอเนื้อเรื่องช่างหัวแม่งเถอะ กูอยากได้ของใน Fortnite กูก็เลยหา อะไรคือ Harm Challenge กูก็นั่งแบบเล่นไปเหอะ เนื้อเรื่องมันเนี่ย ยาวชิบหาย ไอเรารู้สึกว่ามันยาวเพราะว่า เราเสียเวลาเยอะไงครับ มันเหมือนอยากจะรีบทำ Harm Challenge ให้มันผ่านไปเลยอะไรอย่างงี้ครับ ก็ได้แล้วไม่เป็นไร ช่างหัวมึง อะไรกูก็ไม่สนแล้ว อะไรกูก็ไม่รู้แล้วครับ ตอนนี้กูได้แล้ว โอเค ก็ไม่มีอะไรละ ผมก็เข้ามาเช็คใน Fortnite แค่นี้ครับ ได้ของรางวัลก็จบไป ว้าว my god กูไม่เคยคิดเลยว่ากูจะได้อะไรอย่างนี้กับเขาครับ